กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวเปิดกระดานซามูไรกันต่อ แต่ก่อนที่จะไปเปิดนะผม ตอนนี้อ่าตัวเกมผมมาแล้วกับการอัปเดต Collab Go Frontline ผมสำหรับกระดาน ไอ ซี อาร์ วัน Return แน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนผมที่ไม่เคยเปิดหรืออยากจะเปิดก็สามารถเปิดต่อเนื่องได้แล้วผมก็จะมีทั้งสองเซตเลยนะ ก็คือ เอ็ม สี่ กับตัว ไอ ซี อาร์ วัน ตอนนี้ก็กลับมาให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของอีกครั้งหนึ่งในอีเวนต์ซีรีส์ Girl Frontline อ่ะที่น่าสนใจแน่นอนมีสองอย่างก็คือ skin ตัวปืนหลักอ่ะที่เป็นในส่วนของสคาสระดับ Legendary แล้วก็ในส่วนของตัวละครที่เป็นตัวละคร Limited Edition ประจำอีเวนต์ Collab นี้อ่ะก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างนี้ผมทั้งสองกระบอกคือ เอ็ม สี่ แล้วก็ ไอ ซี อาร์ วัน นะก็แนะนำเลยว่าใครที่อยากเป็นสายเก็บคอลเลกชันอนิเมะผมยังไงก็ไม่ควรพลาดเลยเพราะตัวละครนี่บอกเลยว่าโคตรสวย อ่ากลับมาที่หัวข้อของคลิปนี้ผมกับซีรีส์ซามูไรโซตอนนี้เรายังเหลืออีกสองกระบอกที่ยังไม่ได้เปิดก็คือ เอ็ม สิบสาม กับ ซี เอ็กซ์ เก้า อ่าในคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะโผล่หนึ่งในสองกระบอกนี้นะเออกระบอกใดกระบอกหนึ่งก็ผมก็ถ้าอยากได้ก็อยากได้ เอ็ม สิบสาม ก่อนก็มาเปิดกันต่อ ก็ถือว่าเป็นการแอบเช็ค rate ด้วยนะว่า rate การออกมันจะออกประมาณครั้งที่เท่าไหร่ อ่าสิบครั้งแรกครับผม ชิวๆปุ๊บปุ๊บ มาเป็นของ epic ท่าใหม่โอเค ซี โฟ ก็ยังดูแบบอืมเงียบๆอยู่นะอ่าครั้งที่สองครับผมยี่สิบ มาเป็นอะไรเอ่ยข้ามไปเลยแล้วกันอย่างรวดเร็วเกลือไหมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าโอเคเป็น skin เฉยๆผมตกใจนึกว่าปืนออก อ่าครั้งที่สามครับผมสามสิบอ่ะครึ่งทางแล้วนะอ่า มาเป็นมาเป็นมาเป็นก็ยังเกลืออยู่ดีดูทรงรอบนี้น่าจะเจ็ดห้าแน่เลย ครั้งที่สี่แต่ก็ไม่แน่นะโอกาสออกก่อนก็มีอยู่นะแต่แค่แค่ดวงจะมาไหมยังไม่มายังคงเงียบกริบอยู่ อืม อีกสามครั้งก็จะออกแล้วนะ อีกสามครั้งยังไงยังไงยังไงสงสัยโดนโดนแน่นอนการันตีชัวร์ๆจังหวะนี้ อ่ะครั้งที่หก ปึ๊บฮุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังยังยังคงเงียบแล้วก็โอเคครั้งสุดท้ายอันนี้การันตีแน่นอนใช่ไหม เพราะมันหกสิบสี่ทับเจ็ดสิบห้าถ้าเกิดว่าบวกกับเปิดซ้ำมันน่าจะบัตรพอดีหนึ่งร้อยเปิดได้ครั้งหน้านี่คือการันตีโอเค มาก่อนเจ็ดสิบห้าเนอะ น่าจะมาประมาณสักอ่าใช่มาประมาณสักครั้งที่หกสิบแปดอืม หกสิบเจ็ด หกสิบแปดอ่าสำหรับการออกครับผมก็ถือว่ารอบนี้นี่ก็แอบเกือบเหมากระดานอยู่นะ แต่ในส่วนของโมเดลของตัวปืนนะผม สำหรับ เอ็ม สิบสาม รอบนี้เนี่ยก็จะเป็น เอ็ม สิบสาม สีดำม่วงครับผมนี่เอฟเฟกต์ skin shortcut นี่บอกเลยว่าหน้า loadout สวยระเบิดมาผมเป็นเหมือนกับยักษ์โอนิซามูไร และก็โมเดลใน gameplay สังเกตว่าทางด้านพันท้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบซามูไรนะใส่เกราะชุดเต็มเป็นโอนิยักษ์ครับผม เวลา reload นะผมแอนิเมชัน cutscene ถือว่าสวยเลยปืน โดดเด่นเป็นสง่าสีตัดสีม่วงโคตรสวย ในส่วนของ scope การมองเห็นนะผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคไม่แย่แต่อาจจะให้ความรู้สึกแบบมีอะไรยื่นๆมานิดนึงนะก็เป็นสไตล์แบบชุดเกราะโบราณนะที่จะมีแบบขาวๆยื่นมาหน่อย เอฟเฟกต์ในการฆ่ามาฆ่าศัตรูได้ผมนี้ก็จะระเบิดมาเป็นหน้ายักษ์ซามูไรผม ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยอ่าแต่ในเรื่องของ gameplay นี่ก็ให้ความรู้สึกว่า อาจจะเรียกว่าไงดีอะต้องบอกว่า skin common ของ เอ็ม สิบสาม มันก็มองยากอยู่นะแต่อันนี้ก็ถือว่ามองง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะเลยผมแต่ก็อาจจะให้ความรู้สึกแบบอาจจะมีอะไรรกๆบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะในส่วนนี้นะผมบอกเลยว่า skin โคตรสวยเวลายิงฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นซากุระระเบิดมาตรงตัวปืนให้ด้วยนะ ในส่วนของ gameplay การใช้งานนะผมอ่าก็ต้องเรียกสำหรับ skin Legend ตัวนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า skin ที่ดีที่สุดของ เอ็ม สิบสาม เนี่ยมันก็จะเป็น skin ที่อยู่ใน clan Mystic อันนั้นคืออันดับหนึ่ง อันดับรองรองลงมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับ Legend ตัวอื่นเนี่ยพี่ลิงมองว่าก็คือเฉลี่ยใกล้ๆกันนะอ่าไม่ค่อยมีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่ผมก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่มองง่ายแต่ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็จะดีกว่าพวกระดับ Epic แล้วก็พวกที่เป็น common มาตรฐานของตัว Side Dot อยู่แล้วเพราะฉะนั้นใช้ได้แน่นอนอ่าแล้วก็ในส่วนของ meta ตัวปืน เอ็ม สิบสาม เนี่ยมันจัดว่าเป็นปืนที่เล่นได้ทุก meta นะเป็น tier กลางๆก็คือมันอาจจะไม่ได้เด่นมากจนเกินไปแต่ในเรื่องของความสามารถของมันก็ไม่ได้ด้อยถึงขนาดว่าไม่สามารถมาใช้ได้อ่ะก็เป็นปืนที่ยังคงมาหยิบเล่นได้อยู่ในปัจจุบันแต่ว่ามันก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคนด้วยผมเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเลือกใช้งานพวกอ่าปืนใหม่เนาะสายสาย เอ อาร์ ที่เป็นตัว บี พี ห้าสิบ เนี่ยในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยอาจจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในโหมดพวก Battle Royale เนี่ย เอ็ม สิบสาม อาจจะดูดีกว่าตัว บี พี ห้าสิบ นะผมเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ย้ำไปว่าอยู่ที่การใช้งานในการเล่นแต่ละโหมดของเพื่อนๆเลยผมว่าอยากเอาปืนนี้ไปเล่นในโหมดไหนก็เลือกให้ได้ตามความเหมาะสมนะอ่าและก่อนจากกันไปผมอ่าเพื่อนๆคิดเห็นกันบ้างผมเกี่ยวกับ skin ซามูไรของ เอ็ม สิบสาม ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ
Target down. Changing mag. Tango down. Reloading. Target down.
U A V recon standing by.
Changing mag. Cover me.
Repeat, U A V recon is standing by.
Enemy down.
Hunter killer drone ready for deployment.
Changing mag.
Target!
Hunter killer drone deployed. Friendly Shock R C is coming. U A V online.
Enemy contact! Frag out!
We've taken the lead. Friendly Shock R C is ready. Friendly hunter killer drone deployed. We've taken the lead. Hunter killer drone deployed. Friendly Shock R C is coming. U A V online.
Get down, sniper!
Friendly Shock R C is ready. Objective almost complete. Keep it up.
Enemy in sight! Reloading, cover me!
Hunter killer drone ready for deployment.
Sniper.
U A V online.
Tango down. Get down, sniper!